สวัสดีค่ะ แอดวานเองนะคะ episode นี้เราเดินทางมาถึงตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ของเรื่องอาณาจักรวิญญาณกันแล้วค่ะ เรื่องนี้สนุกดีนะคะ แล้วก็ยังสร้างไม่จบนิยายเลย เพิ่งได้ไปแค่หนึ่งในสามของนิยายเองนะคะ ในเวอร์ชันซีรีส์นี้ แอดขอเรียกว่าเป็นซีซั่นที่หนึ่งละกันค่ะ ค่ะ ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เกิดอะไรขึ้นที่ดาซ่งนะคะ ที่เหมือนว่าจะทนพิษไอมารไม่ไหวแล้วก็มีท่าทีอ่อนแรงค่ะ จนฉินเลี่ยก็เรียกนางให้มีสติ แล้วบอกให้นางฟื้นขึ้นมา อี้ฉือรีบเดินเข้ามาพูดกับธิดาซ่งว่าเจ้าทนไม่ไหวแล้วหรือ งั้นก็ดีตรงใจข้าพอดี แม้ธิดาซ่งจะไม่เคยเป็นภัยคุกคามต่อนาง หากแต่นางตายจากไปที่นี่อย่างน้อยคนที่คอยจ้องตาเป็นมันก็หมดไปอีกหนึ่งคนแล้วบอกธิดาซ่งว่าที่ฉินเลี่ยช่วยนางเป็นเพราะคุณธรรม ไม่มีความรัก ยังบอกอีกว่าธิดาซ่งอ่ะตาย ไม่ว่าจะเป็นฉินเลี่ยหรือกงมู่เลี่ยก็จะเป็นของนางทั้งหมด ธิดาซ่งก็พยายามฝืนตอบไปว่าเจ้าฝันไปเถอะ แล้วอี้ฉือก็บอกว่าไปกันเถอะ ฉินเลี่ยแบกธิดาซ่งไปด้วยโดยมีอี้ฉือเดินนำทางต่อไปนะคะ ก็คืออี้ฉือต้องการพยายามที่จะให้ธิดาซ่งมีแรงฮึดนะคะ ที่จะมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดธิดาซ่งตายเนี่ย <laughs> อี้ฉือของพวกเราก็บอกว่าเดี๋ยวนางจะยึดทั้งคู่เลยนะคะ ทั้งฉินเลี่ยแล้วก็กงมู่เลี่ยค่ะ ก็ทำให้ธิดาซ่งไม่ยอมตายนะคะ เพื่อผู้ค่ะ เธอก็ไม่ตายค่ะ ต่อมาค่ะ ภาพตัดมาที่เมืองยุทโธปกรณ์ ก็เซาหยางก็นำยามาส่งที่เรือนเมตตานะคะ คือเรือนเมตตานี้เป็นที่พักค่ะ ให้ชาวบ้านในเมืองที่โดนกลิ่นอายมารใต้พิภพมาพักรักษาตัวอยู่นะคะ ก็มีทั้งซื่อฉีอยู่ที่นี่ด้วย แต่ทั้งสองก็ไม่ได้พบกันค่ะ เพราะว่าหลางเสียมาเรียกเซาหยางไปคุยด้วยซะก่อนนั่นเองนะคะหลางเสียบอกเซาหยางว่าเรื่องการตายของตี้ซือจิ่วนั้นเซาหยางเองก็มีความดีความชอบ และศึกครั้งนี้ก็ยังคงต้องรับผิดชอบลาดตระเวนไม่เว้นวัน หลางเสียอยากสนับสนุนเซาหยางและบอกว่าเนี่ยเขาดูออกว่าเซาหยางมีใจที่ใฝ่สูงไม่เป็นรองฉินเลี่ย หลางเสียได้ไปหาหม้อไหมาที่กำลังจะล้อมอัศนีนิพพานสำเร็จแล้ว แปลว่าศึกครั้งนี้คงจะเริ่มขึ้นแล้วนั่นเองตัวเขาเองต้องตายหรือเศร้าหยางจะตายก็ยังไม่รู้ หลางเสียรู้สึกหวั่นเกรงกับบุคคลนั้นที่คนเผ่ามารพากลับมาด้วย ก็หมายถึงเกาอี้นั่นเองนะคะ และฝากฝังเศร้าหยางว่าไม่ว่าจะอย่างไรให้เศร้าหยางรักษาชีวิตไว้ และหนีไปให้ได้ เมื่อมีโอกาสค่อยกลับมาฟื้นฟูหอกโลหิต เศร้าหยางก็รับคำที่หยางที่หลางเสียฝากเอาไว้นะคะ ทางด้านเซียอี้บ้างค่ะ เขาก็ได้ปลอมตัวเป็นทหารของตำหนักเซินหลัว และมีลูกน้องติดตามหนึ่งคนเดินมาในหมู่บ้านแล้วก็พูดขึ้นว่า หลายวันวันนี้ได้แต่ลาดตระเวนไปมาไม่ยอมสู้ศึกกันสักทีเลยรู้สึกเบื่อ อยากไปหาที่ไหนสักแห่งที่สนุกสนุก แล้วเขาก็พูดขึ้นว่ากลิ่นอายมารใต้พิภพ แล้วก็บอกว่าตั้งแต่มีการมอบศึก ใต้พิภพเฉียจิงเสียนดูแลมาร้อยกว่าปีแล้วนั้น เขาก็ไม่ได้สัมผัสกลิ่นอายมารใต้พิภพเลย จึงชวนให้ทหารลูกน้องที่มาด้วยกันไปที่เรือนเมตตา แล้วจะขอเข้าไปข้างในบอกว่าเขาเป็นคนของตำหนักเซินหลัว ได้รับคำสั่งมาให้มาดูว่าคนข้างในสบายดีไหม แต่ทหารยามที่เฝ้าหน้าประตูบอกว่าด้านในมีแต่คนเจ็บที่ได้รับกลิ่นอายมารมีคำสั่งไว้ว่าห้ามคนนอกเข้าไป ทหารสองคนนั้นก็พยายามจะขอร้องเขาเข้าไปให้ได้ แต่ก็ไม่สามารถจะเข้าไปได้ ส่วนด้านในเรือนเมตตานั้นมีทหารคนหนึ่งเห็นถังซือฉีนั่งอยู่ไม่ยอมไปกินข้าว เลยมาถามนางว่าถังซือฉีทำไมไม่ไปทานข้าว นางก็ตอบว่าข้ายังไม่หิวตอนนั้นทหารของตำหนักเซินหลัวที่มายืนอยู่หน้าประตู ได้ยินเสียงถังซือฉีก็รู้สึกคุ้นๆ แต่ก็ทำท่าเหมือนว่าคงเข้าใจผิด เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเขาเขาคือจำได้นะคะว่าเสียงเนี้ยเป็นเสียงของลูกสาวของตัวเองค่ะ แต่เขาก็เห็นกับตาว่าที่เทพธิดาเซี่ยลูกสาวของตัวเองนั้นเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ภาพตัดมาทางด้านทางเชื่อมใต้พิภพค่ะ ฝั่งเผ่ามนุษย์ที่มีทหารคอยเฝ้าเวรยามอยู่ตลอด ทหารคนหนึ่งก็บอกว่ามีความเคลื่อนไหวด้านล่าง และให้ส่งสัญญาณเตือน แต่กลับเป็นพวกฉินเลี่ยที่เดินกลับขึ้นมา เขาบอกว่าอย่าลงมือ แล้วก็บอกว่าให้มาช่วยธิดาซ่งที่บาดเจ็บ คนที่ดูแลป้อมยามที่หน้าด่านที่ทะเลหมอกอินทนินนะคะ ชื่อว่าเซี่ยจือเจ้าค่ะ โอ้โห ชื่อเป็นแซ่เซี่ยกันเยอะนะคะ ก็มาพาตัวธิดาซ่งไป แต่ขณะนั้นชินเลี่ยก็มีอาการที่แปลกค่ะ เขามีขุมพลังที่เพิ่มมากขึ้นจะทะลวงขึ้นมา คือขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะคะ ธิดาซ่งก็บอกว่าถ้าเขาสามารถผ่านไปได้ จะเข้าสู่ระดับปรากฏขั้นสูงสุด ชินเลี่ยบอกให้ทุกคนรีบหลบไปก่อน เพราะเวลาเราจะทะลวงถึงขั้นนี้จะมีอัศนีสวรรค์ลงมาด้วยนะคะ คือฟ้าจะผ่าเปี้ยงลงมานั่นเองค่ะ ทุกคนก็ต้องหลบค่ะ จากนั้นนะคะ ภาพตัดมาที่ท่านหมอได้เข้ามาตรวจธิดาซ่ง แล้วก็บอกว่านางอ่ะโดนพิษกลิ่นอายมารที่รุนแรง แม้จะใช้โอสถแล้วก็ไม่สามารถรักษาได้ ฉินเลี่ยก็บอกว่าแล้วยังมีวิธีอื่นพอจะช่วยได้หรือไม่ ท่านหมอจากสำนักจันทราวาลีก็พูดขึ้นว่าต้องหาคนที่เชี่ยวชาญวิชาเผ่ามารมาดูดพิษกลิ่นอายมารออกก็จะช่วยรักษานางได้ เซียจือเจ้าก็พูดขึ้นว่าเขารบกันกับคนของเผ่ามารมาสามร้อยกว่าปีแล้ว พวกนั้นนิสัยกล้าบ้าบิ่น หากโดนจับได้ก็จะฆ่าตัวตายทัน คงไม่มีใครยอมที่จะมารักษาธิดาซ่งแน่ๆ อี้ชือก็ถามท่านหมอว่าธิดาซ่งสามารถยื้อเวลาได้อีกนานเท่าไหร่ ท่านหมอก็บอกว่ารอให้ผ่านคืนนี้ไปให้ได้ก่อน เซียจือเจ้าฝากให้อี้ชือกับฉินเลี่ยดูแลธิดาซ่งไปก่อน เขาจะไปส่งข่าวให้กับภาคีนินสวรรค์ ธิดาซ่งที่มีอาการกำเริบจนเพ้อ นางร้องบอกว่ากงมู่เลี่ยเจ้าอย่าไป มารดาแห่งพระสุธาจะทำให้เจ้าตาย อี้ชือได้ยินแล้วก็ถามธิดาซ่งว่าเจ้ากำลังจะบอกอะไร ฉินเลี่ยเองก็บอกว่าเขาคือฉินเลี่ยไม่ใช่กงมู่เลี่ย ธิดาซ่งยังคงเพ้อต่อไปว่ากงมู่เลี่ยเจ้ายังไม่ตื่น นางกับเขาโตมาด้วยกัน นางไม่ให้เขาไปกับมารดาพระสุธา และบอกว่าอย่ามีเรื่องกับซ่งวี่ อี้ฉือคุยกับฉินเลี่ยว่าที่ธิดาซ่งพูดถึงมารดาพระสุธาหมายถึงใครกัน หรือว่าจะเป็นไปตามคำทำนายและบุตรแห่งสงคราม และว่าถ้ากงมู่เลี่ยคือบุตรเทพสงคราม ถ้าอย่างนั้นฉินเลี่ยก็คือบุตรแห่งเทพสงคราม ฉินเลี่ยปฏิเสธว่าไม่ใช่ ธิดาซ่งก็แค่หลงรักกงมู่เลี่ยจนเพ้อมากไปเท่านั้นเอง อี้ชือยังคงปักใจแล้วบอกว่าที่นางพูดว่าเจ้ายังไม่ตื่น มันหมายถึงอะไรกันแน่ ฉินเลี่ยบอกให้อี้ชือดูแลเทพธิดาซ่งไปก่อน เขาจะไปลองคิดหาวิธีดู ภาพตัดมาค่ะ ฉินเลี่ยออกมานะคะ เรียกหาผู้อาวุโสเฉียลี่ ถามว่าพิษกลิ่นอายมารของธิดาซ่งมีวิธีรักษาหรือไม่ เฉียลี่กล่าวขึ้นว่าพิษนี้รุนแรง ถ้าเข้าร่างกายแล้วจะผ่านคืนนี้ไปได้หรือไม่ต้องแล้วแต่บุญกรรมของนาง แล้วก็พูดต่อว่าให้ฉินเลี่ยเป็นห่วงตัวเองก่อนเถอะมีคนมากมายที่อยากจะให้เขาตาย และมาลาบอกว่าเมื่อฉินเลี่ยเนี่ยบรรลุเสาอักขระวิญญาณสิบสองต้นได้แล้ว ทำให้เขามีร่างกลับมาแล้ว เขาเองก็จะต้องไปแล้วเช่นกัน ฉินเลี่ยได้ยินก็กล่าวขึ้นว่าท่านจะไปไหน เฉียลี่ก็บอกว่าก็ต้องกลับไปที่ดินแดนโกลาหลหาครอบครัวของเขาน่ะสิ แล้วก็ยังบอกอีกว่าให้ฉินเลี่ยเก็บเสาอักขระวิญญาณทั้งสิบสองต้นไว้ให้ดีมันจะเป็นประโยชน์กับตัวเขา เพราะยังไงแล้วก็ตามเสาพวกนี้ก็ไม่ใช่ของสำนักยุทโธปกรณ์ มันเป็นของสำนักศาสตราสวรรค์มาก่อน ชินเลี่ยกล่าวว่าเสาใหญ่ขนาดนั้นเขาจะเก็บมันไว้ได้อย่างไร เซี่ยหลี่หัวเราะแล้วพูดขึ้นว่าในเมื่อเจ้ารู้แจ้งบรรลุในเสาทั้งสิบสองแล้วมันก็เหมือนกับลูกของเจ้านั่นแหละจะเก็บมันไว้ยังไงก็แล้วแต่เจ้าเลย แล้วเฉียลี่ก็หายตัวไปทันที ฉินเลี่ยได้แต่มองตามแล้วบอกว่าไว้พบกันใหม่ ภาพตัดมาทางด้านนางเอกนะคะ อี้ฉือที่เฝ้าธิดาซ่งอยู่ในตอนนี้ ได้ใช้พลังดูดซับกลิ่นอายมารออกมาจากร่างธิดาซ่ง อี้ฉือคิดในใจว่ากลิ่นอายมารนี้อันตรายต่อตัวของธิดาซ่งเป็นอย่างมาก แต่ทำไมนางถึงดูดซับพิษนี้ได้ กลับทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น นางเป็นใครกันแน่ฉินเลี่ยที่ออกมานั่งคุยกับอี้ฉือก็ว่าทำไมธิดาซ่งถึงได้หายเองได้ ปาฏิหาริย์จริงๆ อี้ฉือกล่าวขึ้นว่านางเป็นถึงเทพธิดาน่าจะพอมีฝีมืออยู่บ้าง จะเรียกว่าปาฏิหาริย์ก็ได้ ก็คือนางก็ไม่ได้บอกว่านางเป็นคนที่ดูดพิษให้นะคะ ฉินเลี่ยกล่าวขึ้นว่าแล้วปาฏิหาริย์ของเขาเมื่อไหร่จะมา อี้ฉือถามว่าปาฏิหาริย์ของฉินเลี่ยคืออะไร ฉินเลี่ยว่าปู่ของเขาแล้วก็บอกว่าเสาแปดต้นที่หมู่บ้านหลิงที่ปู่ของเขาทิ้งไว้ให้ทำไมมีพลังมากขนาดนั้น สามารถดึงพลังอัศนีสวรรค์ได้ และยังเหมือนกับเสาอักขระวิญญาณสิบสองต้นของสำนักยุทโธปกรณ์ด้วย หรือจะมีความเกี่ยวข้องกัน อี้ชือก็บอกว่าเซียลี่เนี่ยเคยบอกไว้ว่าเสาสิบสองต้นนั้นเป็นของสำนักศาสตราสวรรค์และนางยังเคยได้ยินว่าสำนักใหญ่ของการหลอมศาสตราที่แท้จริงก็คือสำนักศาสตราสวรรค์ ชินเลี่ยก็กล่าวขึ้นว่าเผ่าใต้พิภพนั้นก็บอกว่าปู่เขาเคยมีบุญคุณแล้วไปช่วยอะไรพวกนั้นไว้กันนะ อี้ฉือพูดขึ้นว่าเจ้าอ่ะยังมีเจ้าแห่งความเหน็บหนาวอีกคนที่ได้รับความช่วยเหลือจากท่านผู้อาวุโสชินซานชินเลี่ยบอกว่าแบบนั้นหรือว่าปู่เขาจะเป็นเทพารักษ์ อี้ชือหัวเราะแล้วก็พูดว่าถ้าอย่างนั้นชินเลี่ยเองก็คงเป็นบุตรแห่งเทพสงครามแล้ว แล้วก็พูดต่อว่าปริศนาทุกอย่างนี้ก็คงมีแต่ท่านปู่เจ้าเท่านั้นที่บอกได้ คนยิ่งใหญ่อย่างปู่ของเขาต่อให้หาเท่าไหร่ก็คงหาไม่พบได้แต่รอให้เขากลับมาเอง แล้วก็บอกว่านางเชื่อว่าปู่ของเขาจะต้องกลับมา ต่อมาอี้ฉือก็ถามธิดาซ่งนะคะว่าเจ้าจำอะไรไม่ได้เลยหรือหลังจากที่นางฟื้นแล้ว ฉินเลี่ยก็บอกว่าเรื่องที่นางพูดถึงกงมู่เลี่ยมารดาแห่งพัสสุธาข้ายังไม่ฟื้นแล้วก็อย่าเป็นปฏิปักษ์กับพ่อเจ้าธิดาซ่งพูดขึ้นว่าตอนที่นางโดนพิษนางรู้สึกแปลกๆไปอยู่บ้างแต่ก็จำไม่ได้ว่าตอนนั้นได้พูดอะไรออกไปบ้างแล้วก็บอกว่านางฝันถึงเรื่องบางอย่างอี้ฉือถามว่านางฝันว่าอย่างไรธิดาทรงก็เล่าว่านางฝันถึงโลกทรายกระจกมีทะเลสาบที่ใสมากแห่งหนึ่งตอนที่กงมู่เลี่ยไปไม่ฝึกวิชาก็จะเดินเล่นอยู่ที่ข้างทะเลสาบเวลาน้ำขึ้นตอนเช้ากงมู่เลี่ยจะรอพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ข้างทะเลสาบกลางคืนน้ำลงกงมู่เลี่ยจะพักผ่อนอยู่ใต้แสงจันทร์แต่ว่าข้าเห็นหน้าเขาไม่ชัดเลยเขาหันหลังให้ข้าอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งตลอดเวลา ชินเลี่ยกล่าวขึ้นว่านี่คงเป็นรายละเอียดในตำนานของเจ้าเล่มนั้นสินะ ธิดาซ่งก็พยักหน้ายอมรับว่าใช่ อี้ฉือถามว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกัน เจ้าได้เห็นหน้านางหรือไม่ ยังไม่ทันที่ธิดาซ่งจะตอบ เสียจือเจ้าก็หัวเราะเปิดประตูเข้ามาหาทั้งสามเสียก่อนก่อนจะบอกว่า ธิดาซ่งปลอดภัยดีช่างเป็นบุญของดินแดนคลื่นสีชาติธิดาซ่งขอบคุณเสียจือเจ้าที่ดูแลนางเป็นอย่างดี และบอกว่าหากกลับไปที่ภาคีสวรรค์แล้วนางจะตอบแทนเขาเป็นอย่างดี และเรียกเขาว่าท่านอา เสียจือเจ้ามีท่าทีดีขึ้นกับธิดาซ่งแล้วก่อนหน้าที่ไม่ค่อยชอบหน้านาง แต่เมื่อศึกทะเลหมอกอินทนินคราวก่อนธิดาซ่งก็ช่วยเขาเอาไว้มาก เขาบอกว่าที่เมืองสำนักยุทโธปกรณ์โดนยึดและก็เผ่ามารออกมา เขาเองก็ร้อนใจอยากไปช่วย ติดที่ว่าที่นี่เองก็มีทางเชื่อมใต้พิภพที่ต้องเฝ้าดูแลเช่นกัน เขาเลยเสกกำปั่นเมฆไฟลงทอง เป็นเรือเหาะได้ศาสตราวิเศษชนิดหนึ่ง ที่ในดินแดนคลื่นสีชาติมีเพียงแค่สามชิ้นธิดาซ่งบอกว่าคลื่นสีชาติคือบ้านของนาง นางจะไม่ยอมให้เผ่ามารเนี่ยมาลุกลานและขับไล่ออกไปให้หมด และนางก็ขอบคุณเซี่ยจือเจ้าที่ให้ยืมศาสตราวิเศษนี้ หากวันหน้าได้พบกันอีกนางจะส่งคืนให้ แล้วธิดาซ่งชินเลี่ยและอี้ชื้อก็นั่งกำปั่นเมฆไฟลงทองลำนั้น กลับสำนักยุทโธปกรณ์ทันที ภาพตัดมาที่เรือนเมตตาเฉียอี้ก็ยังปลอมตัวเป็นทหารตำหนักเซินหลัว ได้มายืนร้องเรียกหาลูกสาวอยู่ก็บอกทหารยามที่เฝ้าว่าเนี่ย เขาได้ยินเสียงลูกสาวของเขาว่าอยู่ข้างในนั้น ทหารก็ถามว่าจริงหรือ เสี่ยอี้ก็บอกว่าไม่สิ ลูกสาวของเขาเนี่ยนางตายไปนานแล้วจะเป็นไปได้อย่างไร แล้วก็ตะโกนว่าลูกสาวพ่อคิดถึงเจ้าเหลือเกินธิดาเซียที่อยู่ด้านในได้ยินดังนั้นก็นึกกลัวพ่อจะมาจับได้เลยขอร้องให้ทหารที่คอยดูแลคนข้างในช่วยพาน้องไปห้องน้ำหน่อย แล้วนางก็ทำให้ทหารนั้นสลบ ขโมยชุดของทหารปลอมตัวหนีออกมาข้างนอก ก็มาเจอกับเซ้าหยางที่กำลังลาดตระเวนอยู่พอดี แต่พ่อของนางก็ตามมาเช่นกันนางเลยต้องหนีไปก่อนเสี่ยอี้ตามทหารน้อยปลอมตัวนั้นมา แล้วถามว่าหนุ่มน้อย เจ้าเจอลูกสาวของเขาบ้างหรือไม่ ทหารน้อยนั้นก็ไม่ตอบอะไร พอดีเซ้าหยางก็วิ่งมาและทำความเคารพต่อเสี่ยอี้ แล้วบอกว่าท่านประมุข เสี่ยอี้บอกว่าเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าเขาเป็นใคร เพราะเขาได้ปลอมตัวมาแล้วแบบนี้ เซ้าหยางบอกว่าเขาเคยมีบุญวาสนาได้พบกับประมุขเซี่ยครั้งหนึ่งก็จำได้ไม่เคยลืม แล้วก็ถามว่าท่านปลอมตัวมาเช่นนี้มีแผนอะไรให้เขารับใช้หรือไม่ เสี่ยอี้ก็ชื่นชมในแววตาอันแหลมคมของเซ้าหยาง ถามเขาว่าเจ้าชื่ออะไร เซ้าหยางก็ตอบไป เสี่ยอี้ก็หันมาจะตามหาทหารหนุ่มน้อยคนนั้นแต่ก็หายตัวไปแล้วเพราะมัวแต่ยืนคุยกับเซ้าหยางนั่นเอง ต่อมาค่ะที่ศาลาริมน้ำที่ดาซ่งก็ได้ยืนรอไม่นานนักเซ้าหยางก็ตามมา ทั้งคู่โผเข้ากอดหากันแล้วก็ว่าเกือบไปแล้วไหมล่ะเซ้าหยางพูดขึ้นว่าเจ้าหายไปไหนมาข้าตามหาเจ้าลำบากแทบแย่ธิดาเซี่ยจึงบอกว่านางไปพบประมุขซ่งมาแล้ว แล้วก็ได้ยินว่าพ่อของนางจะมาก็เลยคิดจะหนี ก็เลยมาพบกับเซ้าหยางเป็นครั้งสุดท้ายก่อน นางขอโทษที่ทำให้เขาเป็นห่วงเซาหยางได้ยินก็กล่าวขึ้นว่าไม่เป็นไรข้าไม่โทษเจ้า แล้วก็บอกว่าวันนี้เขาได้เจอพ่อของนางแล้วก็เข้าใจนางมากขึ้น บอกว่าพ่อเจ้ามันเป็นคนบ้าชัดๆ แล้วถามว่าหากพ่อเจ้าจับเจ้าได้เขาจะทำอย่างไรกับนาง ธิดาซ่งก็ทำท่าทีหวาดกลัวแล้วบอกว่าเขาจะทำให้ข้าเป็นทาสไร้ใจ แล้วนางก็เล่าว่าเคยมีองครักษ์ข้างกายของเสี่ยอี้คนหนึ่งชื่อว่าโม่เหอเคยคิดจะหนีเขาไป เขาลงโทษโดยวิธีการทำให้โม่เหอ กลายเป็นคนที่ไร้หัวใจไร้ความคิดแต่ยังมีชีวิต และมีฝีมืออยู่ในขั้นเดิม แล้วใช้เขาไว้เป็นองครักษ์ข้างกาย สั่งให้ฆ่าคนก็จะฆ่า สั่งให้ฆ่าตัวเองก็จะฆ่า เซาหยางได้ยินก็พูดขึ้นว่ายังมีวิธีการแบบนี้อยู่อีกหรือแล้วถามขึ้นว่ามียาแก้หรือไม่ ธิดาซ่งบอกว่าคนที่แก้ไขได้คือคนที่สั่งการเท่านั้น นางบอกว่านางอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว หรือต่อให้นางตายแล้ว พ่อนางหาศพนางเจอก็จะทำให้เซ้าหยางเดือดร้อนไปด้วย นางบอกต่อเซ้าหยางว่าถ้านางตายไปแล้ว ให้ทำลายศพนางซะไม่ให้เหลือแม้แต่นิ้ว และบอกว่านางจะคิดเสียว่าได้นอนหลับอยู่ภายใต้อ้อมกอดของเขาก็คือเหมือนนางจะยอมให้เซ้าหยางฆ่านางทิ้งซะนั่นเองนะคะ แล้วนางก็เข้าไปจูบเซ้าหยางค่ะ เซ้าหยางบอกนางว่าเขาขอโทษ หลางเสียต้องการที่จะส่งเสริมพวกเขานะคะ คือหลางเสียเห็นเหตุการณ์นี้ค่ะ แต่แล้วเสี่ยอี้ก็เข้ามาตบมือชอบใจแล้วพูดขึ้นว่าช่างสนุกเสียจริง ช่างเป็นหยินหยางที่อาภัพเหลือเกิน ดูจนข้าสะท้านไปถึงวิญญาณน้ำตาไหลพราก แล้วพูดขึ้นว่าเซาหยางเจ้าขี้ขลาดแบบนี้จะเป็นผู้สืบทอดหอกโลหิตได้อย่างไร เส้าหยางคิดจะต่อสู้แต่ม่อเหอก็ใช้พลังซัดเขาไปซะก่อนธิดาเซี่ยขอร้องให้พ่อปล่อยเส้าหยางไป เซี่ยอี้บอกว่าเขาปล่อยเส้าหยางไปแน่แต่เจ้าอ่ะข้าไม่ปล่อยไว้ แล้วเสี่ยอี้ก็ใช้พลังดึงจิตของธิดาเซี่ยออกมาให้เป็นทาสไร้ใจเหมือนกับโม่เหอ เสี่ยอี้หัวเราะชอบใจแล้วถามเส้าหยางว่าอยากให้นางกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม อยากแต่งงานกับนางไหม จากนั้นนะคะภาพตัดมาที่ระหว่างที่ฉินเลี่ยนั่งเรือเหาะกลับมาได้พบอะไรบางอย่างผิดปกติก็จึงลงไปดู ก็เป็นเสาวิญญาณแปดต้นที่ฉินเลี่ยเคยใช้วิชานะคะ เคยใช้ฝึกวิชาอัศนีบาท ตอนอยู่ที่หมู่บ้านหลิงเนี่ยตอนนี้มันมีผลึกพูดนิมิตอยู่เต็มไปหมด อีฉือก็บอกว่านางเคยเห็นมันตอนที่อยู่โลกใต้พิภพด้วยธิดาทรงกล่าวขึ้นว่ามันคือค่ายกลเคลื่อนย้าย แล้วบอกว่าหากนางเดาไม่ผิดสัตว์มารพวกนี้พุ่งออกมาจากใต้พิภพ ใช่ว่าจะวิ่งพล่านไปทั่วแต่วางแผนการไว้ล่วงหน้าแล้ว พวกเขาอาศัยพลังของพูดนิมิต เปลี่ยนค่ายกลล่ออัศนีเป็นค่ายกลเคลื่อนย้าย และใช้ชีวิตของตัวเองเดิมพันให้ค่ายกลเคลื่อนย้าย ผนึกพูดนิมิตเป็นวัตถุดิบที่ขาดไม่ได้ในการสร้างค่ายกลนี้ ชินเลี่ยบอกว่างั้นตอนนี้พวกเราอะทำอย่างไรดีทำลายมันได้อย่างนั้นหรือธิดาซ่งกล่าวว่าค่ายกลนี้เหมือนจะยังไม่เปิดโดยสมบูรณ์เหมือนว่าขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งชินเลี่ยพูดขึ้นว่าขาดอะไรธิดาซ่งก็กล่าวขึ้นว่านางเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันต้องกลับไปถามพ่อของนางก่อน อี้ชื้อบอกให้ทุกคนไปดูอะไรบางอย่างเป็นภาพสัญลักษณ์ที่อยู่ที่หน้าผาถ้ำแห่งหนึ่งชินเลี่ยมองเห็นมีอาการปวดหัวล้มลงไปบอกว่าในนี้เหมือนมีสารอะไรบางอย่างธิดาทรงบอกว่าเป็นพลังจิตมารที่แข็งแกร่งมากๆแล้วบอกว่าชินเลี่ยลองเปิดมันได้หรือไม่ชินเลี่ยบอกว่าเขาจะลองดูแล้วก็ตั้งสมาธิรวบรวมพลังที่หน้าสัญลักษณ์วิญญาณนั้นเขาได้ยินเสียงหญิงคนหนึ่งพูดว่าท่านผู้สูงส่งข้านำคัมภีร์ใต้พิภพชั้นเก้าม้วนบนที่ท่านต้องการมาแล้วแต่วิชานี้หากไม่ใช่สายเลือดของเผ่าราชาแห่งใต้พิภพก็ไม่อาจฝึกได้หากคนเผ่าอื่นฝึกก็ต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัยแล้วฉินเลี่ยก็หันมาบอกกับสองสาวว่าเขาได้ยินเสียงหนึ่งแล้วถามว่าเผ่าราชาแห่งใต้พิภพคือเผ่าพันธุ์อะไรแล้วคัมภีร์ใต้พิภพชั้นเก้าคืออะไร ธิดาซ่งจึงพูดว่าเผ่าราชาแห่งใต้พิภพคือเจ้าแห่งทุกเผ่าในโลกใต้พิภพคือตระกูลราชันแม้แต่เทพมารก็ต้องยกให้พวกเขาเป็นเจ้าคัมภีร์ใต้พิภพชั้นเก้าก็คือคัมภีร์เคล็ดลับพลังของพวกเขา ชินเลี่ยได้ยินจึงกล่าวขึ้นว่าผู้สูงส่งท่านนี้ต้องหาเผ่าราชาแห่งใต้พิภพพบแล้วแน่นอนถึงจะได้หาคัมภีร์ใต้พิภพชั้นเก้าคนส่งสารบอกว่าพวกท่านเผ่ามนุษย์นี่ก็หมายความว่าผู้สูงส่งท่านนั้นก็เป็นเผ่ามนุษย์เหมือนกันเมื่อเป็นแบบนี้ทำไมต้องช่วยศัตรูต่อกรกับเผ่ามนุษย์ของตัวเองด้วยธิดาทรงกล่าวว่าคัมภีร์ใต้พิภพชั้นเก้าแบ่งเป็นสามส่วนส่วนบนส่วนกลางส่วนล่างสามม้วนเป็นที่มาของเคล็ดวิชาทุกอย่างในโลกใต้พิภพแม้แต่เคล็ดวิชาลับของเทพมารก็ได้มาจากสิ่งนี้คนผู้นี้ต้องการหาเพียงคัมภีร์ใต้พิภพชั้นเก้าม้วนบนแสดงว่าสายเลือดของเผ่าราชาแห่งใต้พิภพตื่นแล้วขอแค่หาเจอเท่านั้น อี้ฉือเดินเข้าไปที่หน้าสัญลักษณ์วิญญาณนั้นแล้วก็ปรากฏว่ามีพลังบางอย่างทำให้มีของบางสิ่งออกมาเหมือนเป็นกล่องหนังสือแล้วกำลังลอยมาอยู่ในมือของอี้ฉือแต่ธิดาซ่งก็ได้แย่งเอามันเอาไปก่อนและนางก็ได้ใช้พลังมนต์ม่านกักขังฉินเลี่ยกับอี้ฉือไว้ข้างในฉินเลี่ยถามว่านางต้องการจะทำอะไรธิดาซ่งมองที่กล่องนั้นแล้วตอบว่าในนี้มีอักขระโบราณของโลกใต้พิภพความหมายก็คือคัมภีร์ใต้พิภพชั้นเก้าธิดาซ่งมองไปที่อี้ฉือแล้วบอกว่าเจ้าคือเผ่าราชาแห่งใต้พิภพแล้วนางก็นึกย้อนไปตอนที่อี้ฉือดูดซับกลิ่นอายมารให้นางตอนนั้นนางไม่ได้หมดสติเพียงแต่นางแกล้งทำเป็นหลับเลยรู้ว่าอี้ฉือเป็นคนดูดพิษให้นางนั่นเอง ชินเลี่ยถามอี้ฉือว่าเจ้าเป็นคนดูดซับกลิ่นอายมารให้นางทำไมไม่บอกเขาอี้ฉือก็บอกว่าใช่ที่ไม่บอกเพราะในใจนางเองก็กลัวชินเลี่ยว่าถึงอย่างไรก็ไม่ได้พิสูจน์ว่านางเป็นคนเผ่าราชาแห่งใต้พิภพธิดาซ่งจึงกล่าวว่านางเองสงสัยตั้งแต่ตอนที่อยู่โลกใต้พิภพแล้วเพราะตัวนางเองบาดเจ็บได้รับกลิ่นอายมารก็สมเหตุสมผลส่วนชินเลี่ยมีโอสถชำระมารเลยไม่เป็นอะไรก็สมเหตุสมผลแต่อี้ฉือที่ได้รับกลิ่นอายมารใต้พิภพมากขนาดนั้นทำไมถึงไม่เป็นอะไรเลยชินเลี่ยก็บอกว่าเหลวไหลต่อให้เป็นแบบนี้ก็ต้องมีคำอธิบายอื่นอย่างแน่นอนธิดาซ่งบอกว่าคัมภีร์ใต้พิภพชั้นเก้าเกี่ยวโยงกับนางอีกทั้งยังเหมือนจดจำเจ้านายนี่จะอธิบายอย่างไรชินเลี่ยบอกว่าเจ้าปล่อยพวกเราก่อนธิดาเชี่ยบอกว่าไม่ได้ก่อนจะสืบเรื่องนี้ให้ชัดเจนใครก็ไปไหนไม่ได้ อีฉือบอกกับฉินเลี่ยว่าที่นางพูดอาจจะเป็นความจริงก็ได้ นางบอกว่านางเองก็แปลกใจตั้งแต่อยู่โลกใต้พิภพแล้ว ว่าทำไมสูดกลิ่นอายมารไปมากขนาดนั้นไม่เป็นอะไรเลย กลับรู้สึกสบายตัวด้วยซ้ำ แต่เรื่องที่นางเป็นเผ่าราชาแห่งใต้พิภพจริงหรือไม่นั้น นางเองก็ไม่รู้เช่นกัน นางรู้แค่ว่าตั้งแต่นางเป็นศิษย์หุบเขาเจ็ดทมิฬ เริ่มฝึกวิชาบันทึกสวรรค์วารี นางก็เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม พลังการรับรู้ พลังชั่วร้ายมากขึ้น บางทีเส้นผมกับในตาจะกลายเป็นสีม่วง ฉินเลี่ยได้ยินก็กล่าวขึ้นว่าทำไมนางถึงไม่บอกเขา อี้ชือก็บอกว่ากลัวว่าเขาจะเป็นห่วง และอาจารย์ของนางก็บอกว่านั่นเป็นปฏิกิริยาปกติของคนที่ฝึกบำเพ็ญ ธิดาซ่งกล่าวขึ้นว่านางเชื่อที่อี้ฉือพูด ฉินเลี่ยจึงกล่าวว่าในเมื่อเชื่อทำไมไม่ปล่อยพวกเราไปอีก อย่าลืมว่าชีวิตของนางก็เคยได้อี้ฉือช่วยเหลือเอาไว้ ธิดาซ่งบอกว่านางเองไม่เคยลืมบุญคุณที่ช่วยชีวิต แต่ก็ยังสงสัยว่าอี้ฉือเป็นเผ่าราชาแห่งใต้พิภพอยู่ดี และบอกว่าหากยังสืบเรื่องนี้ไม่พบความจริง พวกเขาจะไม่หนีไปใช่ไหม ชินเลี่ยบอกว่าไม่หนี อี้ฉือก็บอกว่านางเองก็อยากรู้เรื่องนี้เช่นกันว่าเป็นอย่างไรนางไม่หนีหรอก ชินเลี่ยยังพูดอีกว่าก่อนที่จะสืบรู้ความจริงห้ามบอกเรื่องนี้กับสงวี่ธิดาซ่งบอกว่านางรับปากแต่คัมภีร์ใต้พิภพชั้นเก้าเล่มนี้ นางขอเก็บรักษาไว้ก่อน แล้วทั้งสามก็เดินทางต่อกลับไปยังสำนักยุทโธปกรณ์ ฉินเลี่ยได้ใช้พลังดึงเอาเสาอักขระวิญญาณทั้งสิบสองต้น มาเก็บไว้ในแหวนของตนเอง จบตอนที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพกันดีๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่ ยี่สิบสอง นะคะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ